สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาดูว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรถึงคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เรามาดูไปพร้อมๆกันว่าในวันนี้พี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอก หรือมีอะไรอยากจะเตือน หรือกำลังจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตัวของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เรามาอัปเดตพลังงานของไพ่ในวันนี้ที่มีต่อตัวคุณกันนะคะแต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ สิบเหรียญ ไนท์ ราชาถือเหรียญ เก้าดาบ พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้จริงๆ คุณกำลังจะก้าวไปสู่จุดที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเพียบพร้อม มีความมั่นคง ทั้งในด้านการเงิน การงาน และเรื่องของความรักชีวิตส่วนตัว คุณกำลังจะเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ ถ้าหากในตอนนี้คุณกำลังคาดหวังหรือคาดฝันอะไร อยากได้อะไรหรืออยากมีอะไรในชีวิต คุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการ แต่ว่ากว่าก่อนที่จะถึงจุดที่คุณได้รับทุกอย่างตามที่คุณต้องการ คุณอาจจะต้องอยู่ในสภาวะของความเครียดกดดัน และอาจจะต้องแลกบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นคืนมา บางคนคุณอาจจะต้องแลกกับเวลาส่วนตัวของคุณเอง หรืออาจจะต้องแลกกับความสุขของตัวคุณเอง เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ เพื่อที่จะไปไขว่คว้าถึงเป้าหมายที่คุณทำได้ แต่ขอบอกให้เลยนะคะว่าถ้าในตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเครียด ตัวคุณเหนื่อย ตัวคุณกังวล หาทางออกให้กับตัวคุณเองไม่ได้ รู้ว่าตัวเองมีเป้าหมายอะไร แต่ไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถทำได้ไหม ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะให้คุณทราบก็คือ คุณคาดหวังอะไร คาดฝันอะไร ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องลงมือ ลงแรง ใช้สมองของตัวเอง ทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าสิ่งนั้นคุณจะประสบความสำเร็จ คุณอย่าไปคาดหวังความช่วยเหลือจากใครๆ เพราะคุณคือคนที่สามารถทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องร้องขอหรือรอให้ใครมาช่วยเหลือ ขอแค่คุณมั่นใจในสิ่งที่ตัวคุณเป็น และทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการ ทำทุกอย่างตามที่คุณถนัดให้อย่างเต็มที่ แล้วสุดท้ายปลายทางผลตอบแทนที่คุณได้รับมันจะนำพามาซึ่งความมั่นคง ความมั่นคง และชีวิตที่เป็นสุขของตัวคุณในระยะยาว นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรถึงคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง เรามาดูพลังงานของพี่ไพ่ในวันนี้กันนะคะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรถึงตัวคุณ เจ็ดไม้เท้า ในตอนนี้ค่อนข้างตรงกับพลังงานของตัวคุณนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าถ้าหากในตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตเจอกับปัญหาที่มันถาโถมเข้ามา ปัญหาที่ ทั้งตัวคุณเองเป็นคนสร้างหรือคนอื่นเป็นคนสร้าง แต่สุดท้ายคุณต้องเป็นคนรับปัญหาเหล่านั้นแล้วเอามาแก้ไข คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะต่อสู้กับปัญหาเหล่านี้อีกแล้ว เพราะบางครั้งบางวันคุณเจอกับปัญหาหลายๆเรื่องพร้อมๆกัน จนคุณแทบจะตั้งหลักไม่ได้ จนในบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณจะหนีออกไปจากตรงนี้คุณก็ทำไม่ได้ เพราะข้างหลังของคุณมันไม่มีที่ให้ไปอยู่แล้ว คุณจำเป็นต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคและปัญหาที่มันถาโถมเข้ามาหาคุณ ไพ่อยากบอกคุณว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณมีคนที่คอยจะช่วยเหลือตัวคุณเอง แต่ก่อนอื่นขอให้คุณพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเองก่อน และมั่นใจในความเป็นคุณ แล้วคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นไปได้ ขอให้คุณตั้งหลักให้มั่น เอาสติกลับมาหาตัวเอง แล้วมองว่าปัญหาทุกอย่างมันจะต้องมีทางแก้ไข ถึงแม้ว่าบางเรื่องคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนก่อปัญหาเลยก็ตาม แต่ในตอนนี้ในเมื่อปัญหานี้มันมาถึงคุณ คุณก็ต้องค่อยๆแก้ไขมันไปทีละปัญหาทีละปัญหานะคะ แล้วคุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ ถ้าหากคุณถึงจุดที่รู้สึกว่ามันแก้ไม่ได้แล้วจริงๆ ขอให้คุณมองหาลูกน้องบริวารหรือคนรอบข้าง จะมีคนพร้อมมา support และคอยให้ความช่วยเหลือกับคุณ แต่ในเบื้องต้นคุณลองทำทุกอย่างแก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยตัวคุณเองก่อนนะคะ หกเหรียญ เหมือนที่จ๋าบอกเมื่อกี้นะคะ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณไปสุดทางแล้วจริงๆ คุณแก้ไขไม่ได้ ให้คุณมองคนรอบตัวของคุณ คนที่มีอายุน้อยกว่าคุณ หรือตำแหน่งน้อยกว่าคุณ หรือคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณเลย คนเหล่านั้นพร้อมจะช่วยเหลือและ support คุณ คุณมีคนที่อยากให้ความช่วยเหลือเพียงแค่คุณร้องขอ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกวัน คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่อง ถ้าหากคุณรู้สึกว่ามันสุดทางแล้ว แต่คุณยังไม่อยากยอมแพ้ คนเหล่านั้นขอให้คุณหันไปมองคนข้างๆรอบๆตัวคุณ คนเหล่านั้นถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่เก่ง อาจจะไม่มีความสามารถเท่ากับคุณ แต่เขาอาจจะมีความคิดหรือมีไอเดียบางอย่างที่แตกต่างจากที่คุณมี แล้วทำให้คุณมองเห็นทางออกของปัญหาเหล่านั้นได้ ขอให้คุณรับรู้ไว้นะคะว่าคุณไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง ยังมีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือและคอยโอบอุ้มคุณอยู่ ราชินีถือดาบ และหลังจากนี้ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไร ขอให้คุณหนักแน่นชัดเจนมั่นคงกับความต้องการของตัวเอง ความคิดของคุณที่คุณคิดออกมา ไอเดียที่คุณคิดจะทำ หรือแผนงานที่คุณวางเอาไว้ในอนาคต ขอให้คุณทำมันต่อไปโดยไม่ต้องคิดว่าใครจะพอใจหรือไม่พอใจ เพราะสิ่งที่มันขึ้นมาราชินีถือดาบ สิ่งที่คุณคิดมันเป็นสิ่งที่สมควรและถูกต้องแล้ว บางครั้งเราอาจจะต้องจำเป็นเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งและชัดเจนกับบางเรื่อง เพื่อทำให้ปัญหาและสถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นได้ และสิ่งที่คุณเป็นมันไม่มีใครมองคุณในด้านลบเลย ทุกคนมองว่าคุณจำเป็นต้องทำในสิ่งที่มันต้องทำจริงๆ และทุกคนเข้าใจถึงสถานการณ์ที่คุณพบเจอ ดังนั้นถ้าหากคุณจะมีการปรับเปลี่ยนอะไร คุณอย่าไขว้เขวหรืออย่าหวั่นไหว ขอให้เชื่อมั่นเซนส์ของตัวเอง เชื่อมั่นความคิด เชื่อมั่นความสามารถของตัวเอง แล้วฟันธงและทำทุกอย่างตามที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้อย่างแน่แน่ว แล้วทุกอย่างมันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ และในช่วงเวลานี้หลังจากที่คุณจัดการปัญหาความเครียดของตัวเองไปได้แล้ว ในเรื่องของความรักช่วงนี้ความรักของคุณกำลังจะดีขึ้น ถ้าหากคุณยังโสดไม่มีคู่ ไม่มี ไม่มีแฟน คุณจะได้เจอความรักที่ดี หรือใครที่ทะเลาะกับคนรัก คนคุย หรือคนที่คุณกำลังแอบชอบอยู่ ห่างหายกันไปไม่ได้พูดคุยกันแล้ว ภายในสองสัปดาห์นี้ หรือไม่เกินสองเดือนคุณกับเขาจะได้มีเวลาดีๆต่อกัน คุณจะได้มีเวลาช่วงเวลาที่ดี จะได้ไปนั่งทานข้าวพูดคุยกัน และมีการปรับความเข้าใจกัน หลังจากที่คุณจัดการปัญหาเรื่องงานของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ความรักของคุณจะโดดเด่น คุณจะได้รับความรักที่ดีในแบบที่คุณสมควรได้รับ คุณจะมีคนที่อยากเข้ามาในชีวิตมาดูแลมา support มาฮีลใจคุณ ถ้าหากคุณโสด คุณเตรียมเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้เลยนะคะ ส่วนคนที่กำลังมีปัญหากับแฟนหรือคนรักหรือไม่ค่อยได้พูดคุยกัน ภายในสองสัปดาห์นี้คุณจะได้มีโอกาสเคลียร์ใจ มีโอกาสปรับความเข้าใจกัน แล้วทิศทางความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ราชาถือไนท์ถือถ้วย และความรักที่ได้รับคุณไม่ต้องเป็นฝ่ายวิ่งตามหรือไขว่คว้ามาเลยนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนเอาความรักมามอบให้กับคุณ เขาจะเป็นคนติดต่อคุณมา ถ้าหากเป็นคนที่อยากเข้ามาในชีวิตคุณเพราะคุณโสด คนคนนี้จะเดินหน้าเข้ามาจีบคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เขาจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ ส่วนคนที่กำลังมีปัญหากับคนรักหรือไม่ค่อยได้พูดคุยกัน คนคนนี้จะติดต่อคุณมา เพื่อขอมาฮีลใจคุณ ขอมาทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้น เขาจะเป็นคนเดินหน้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ เพื่อให้ความรักระหว่างคุณกับเขามันกลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะคะ สองดาบ และในระหว่างนี้ถ้าหากคุณมีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจ ขอให้คุณตัดสินใจตามสัญชาตญาณของตัวเองได้เลย คุณไม่ต้องกลัวคำครหานินทา เพราะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจ คุณต้องได้รับคำครหาเหล่านั้นอยู่แล้ว ดังนั้นในเมื่อคุณจะต้องโดนคำกล่าวโทษหรือถูกคนอื่นมองในแง่ลบเพราะความอิจฉาริษยาหรืออะไรก็ตาม ในเมื่อคุณจำเป็นต้องเจอสถานการณ์นี้อยู่แล้ว ก็ขอให้คุณใช้สติ ใช้เซนส์ ใช้สมองของคุณในการตัดสินใจ ทำทุกอย่างด้วยเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ แล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้คำครหาหรือคนที่คอยจะเฝ้านินทาคุณ แพ้ภัยตัวเองและยอมรับกับสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณตัดสินใจ เพราะสิ่งที่คุณตัดสินใจมันคือสิ่งที่ดีที่สุดทั้งกับตัวคุณและคนรอบข้างของคุณ ขอให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ สี่เหรียญ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ คุณอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่ว่าจะในเรื่องของการเงิน การงาน หรือความรักอะไรก็ตาม ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณจะยังรักษาสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ได้ คุณจะรักษางานของคุณเอาไว้ได้ คุณจะรักษาเงินของคุณเอาไว้ได้ คุณจะรักษาความรักที่คุณหวงแหนเอาไว้ได้ คุณจะยังไม่สูญเสียอะไรเลย เพราะคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี คุณเป็นคนที่เก่งและฉลาด และตัวคุณเองเป็นคนที่มีคุณค่ามากเกินกว่าคนอื่นจะยอมสูญเสียคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เพื่อนรอบตัว เพื่อนร่วมงาน หรือคู่ค้า หรือลูกค้าของคุณก็ตาม ทุกๆคนก็ไม่อยากสูญเสียคุณไปเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าคุณจะต้องเจอกับการสูญเสียอะไรบ้าง ช่วงนี้คุณจะไม่ต้องสูญเสียอะไรเลย และคุณจะรักษาทุกอย่างเอาไว้ในชีวิตของคุณได้ดังเดิม The Star และถ้าหากคุณคาดหวังอะไรเอาไว้ในปีนี้คุณจะประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือความรักที่สวยงาม หรือแม้กระทั่งสถานะที่ชัดเจนของความสัมพันธ์ คุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณจะได้รับผลตอบแทน และทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้รับมา มันเป็นเพราะคุณสมควรได้รับ คุณไม่ได้มันมาเพราะโชคช่วยหรือลาภลอย แต่คุณได้มันมาเพราะตัวของคุณเองเป็นคนทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะการตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ หรือแม้กระทั่งการทุ่มเทให้กับความรักหรือคนรัก คุณพิสูจน์ตัวเองหมดแล้ว ดังนั้นคุณจะได้รับสิ่งที่คุณสมควรได้รับภายในปีนี้ ทุกอย่างที่คุณต้องการและคาดหวังมันจะเป็นจริง สามดาบ แต่สิ่งที่คุณควรต้องระวังนะคะ มันก็อาจจะสอดคล้องมากับสองดาบ คือในปีนี้คุณอาจจะต้องถูกจับตามองจากคนอื่น อาจจะต้องตกเป็นขี้ปากของคนอื่น หรืออาจจะมีคนอิจฉาริษยา หรือมีคนพูดถึงคุณในแง่ลบบ้าง แต่ขอให้คุณมองว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นบททดสอบให้คุณเข้มแข็งและเดินฝ่าฟันมันไปได้ ไม่มีใครหรอกนะคะที่จะไม่ถูกนินทา ต่อให้คุณไม่ทำอะไร คุณก็จะถูกนินทาเสมอ ดังนั้น ขอให้คุณทำทุกอย่างด้วยสติและด้วยปัญญาของตัวคุณเอง ไม่ว่าอะไรก็จะไม่สามารถมาทำร้ายคุณได้ การกระทำของคุณจะพิสูจน์ทุกอย่างทำให้คุณสามารถหลุดพ้นจากขี้ปาก หรือคนที่คอยอิจฉาริษยาของคุณได้ นี่คือสิ่งเดียวที่คุณควรต้องระวังในปีนี้นะคะ เก้าดาบ ความเครียดและความสับสนที่คุณจะต้องได้เจอจนบางครั้งคุณอาจจะนอนไม่หลับ ขอให้คุณพยายามใช้ความรู้ใช้ความ ใช้ความสามารถของตัวคุณเองเหมือนหนังสือเหล่านี้ที่มันอยู่รอบเตียงคุณ คุณมีมันอยู่แล้ว คุณมีความรู้มีความสามารถอยู่แล้ว เพียงแต่บางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองมีดีแค่ไหน เพียงเพราะถูกคนอื่นลดทอนคุณค่า หรือถูกคนอื่นขโมยผลงาน หรือถูกคนอื่นขโมยคนรักไป แต่ตัวคุณเองอย่าละทิ้งสิ่งที่ตัวคุณมีอยู่แล้ว คุณมีความสามารถรอบตัวและรู้ทันคนอื่น ดังนั้นขอให้ความเครียดและปัญหาเหล่านี้ออกจากชีวิตของคุณไป แล้วตั้งสติสู้รบกับมัน คุณสามารถฝ่าฟันและทำทุกอย่างให้มันกลับมาสู่ตัวเองได้เป็นอย่างดี ขอให้คุณมั่นใจในความเป็นคุณแล้วคุณจะได้รับสิ่งเหล่านี้กลับคืนมา นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่ เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า คนที่เกิดวันที่ สิบสาม ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่ หก สิบหก ยี่สิบหก ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนาย ถ้าหากคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ